ป้าไม่ต้อง นี้ก็จะเป็นเพลงประมาณอะคูสติกเบาๆอะครับ จะมีเสียงกีตาร์ลอยๆ แล้วก็ มีเปียโนคลอๆไปครับ ฟังแล้วมันเหงาๆนะครับ แล้วก็ที่พิเศษคือได้พี่โออะครับ พี่โอ๋ธีร์ครับมาช่วยเล่นกีตาร์จะทำให้เพลงมัน มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ
ในเรื่องของกีตาร์นี่คือตรงพี่โอนี่เป็นคนดีไซน์เลยใช่ไหม
ก็ ผมก็จะเปิดกว้างเลยครับ ก็คือให้แกฟังเพลงแล้วก็ให้แกช่วยคิดลาย แล้วก็ ให้เล่นเป็นสไตล์พี่โอเลยครับ ฟังแล้วก็จะรู้ว่าคือเป็นแนวเขาอะครับ
ระหว่างที่รอเขา
มีโน้ตแรก
อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้อง เหงา อย่าทำหน้าที่นี้แม้เพียงแค่ชั่วคราว